สุดยอดครับ รังนี่ ใหญ่อีกแล้ว ปี65วันนี้วันที่เท่าไหร่12ไหม
14
14เลย14ครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้ มีภารกิจ ไปตีผึ้งหลวงครับผม มีคนตาม <coughs> ให้ไปตีผึ้งหลวงให้ครับผม ยังว่ารังใหญ่มาก ไปติดตามชมครับผม ขับรถไปสักครู่ครับผม น่าจะไกลคันอยู่ครับ ไปครับผม
รัง คิดเดี๋ยวนี้น่ะ รังใหญ่เนี่ย
ครับผม เดี๋ยวมาดู รังก่อน ร้อยเข้ามาตี ต้นอ้อยครับ ตีใบอ้อย ครับ เอารถตีครับ รถสางใบอ้อย สงสัย ที่ เขามาจ้าเอ๋หรอวะนี่ ว่าจะมาสางอ้อยหนู ที่ไหนได้รถมาตีใบอ้อย เขารับจ้างใช่ไหมนี่
นี่ไม่ใช่ นั่นละงั้นข้างล่าง เป็นต่ำเลย
ไหนครับ
นี่ไง ตกใจ
<laughs>
แกดูฝั่งนี้ฟังนี่
ยังเห็นเลย
นี่นะแกมาดูฝั่งนี้น่ะ
โอ้โห พระเจ้าจอด ปัดปอดเอดเป็ด
ไม่หัวหนามนี่
โอ้โห
โคตรใหญ่นะหัวหนามใหญ่นั่น
คอยมาลุ้นกันว่ามีหน้าไหมแค่นั้นแหละ แม่ออกหากินเต็มเลยครับผม อยู่ต่ำๆด้วย ผม
ยืนกันถึง นอนตีเลย
ถึงไม่น่า <laughs> ดูตัวก่อนเนอะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูชัดๆ
แต่มันจะหลัก
หลวงดอก ทำนี่ถือว่าไม่หลกดอก โอ้โห นี่ครับผม ใหญ่ติดดินเลยครับผม
ยิ้มเลยเหรอ
ติดดินเลยแล้วนี่ กำลังจะ ทรงนี่น่าจะ เกือบหลางมั้ง ใหญ่จริงๆครับผมนี่ ขอไฟย้อนแสงครับผม เอาเดี๋ยวไปทำครบกันเลยครับผม คอยดูว่าจะครบได้ไหม ไปครับ ไปครับผมพร้อมลุย ในพานสามพานเนี่ยจะเข้าด้วยไหมเนี่ย ในพานครับผม พานสามพาน หากินก็เก่งเนี่ยนี่ หายิงหนูหาป่าหาอะไร ได้ทุกอย่างครับผม ว่าผมไป เข้าไปฝั่งนู้น โคตรใหญ่อะ โอเคครับผม เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์สักครู่ ครับผมพร้อมลุย พร้อมยังกองเชียร์ เอาเลยเอาเลยเนี่ยอย่าเสียงดังนะมันได้ยินเด้ <laughs> โอ้ต้องลือฟืนลือไฟเลยดินี่ ฟืนไฟ โอ้หามันเขาเห็นครับผม โอ้แตกแล้วแตกแล้ว แตกมาใส่ผมแล้วที่นี่ไม่รู้ว่าจะมีน้ำไหมครับผม รุ่นกันครับว่าน้ำใหญ่อยู่ครับ แต่เห็นมันกินดอกกระถินครับผม ถึงโดนควันแล้วครับผม ดูใกล้ๆครับผม แหมเตะกระลำปับเลยเนาะ แหม ใครว่าไม่โหดเนี่ย อะไรอะไร
เดี๋ยวไปก่อน
เสียงอะไรหรือกุ้มเลยครับ เสียงป่าแตกกึ้มเลยครับผม <laughs> กองเชียร์ผม โอ้ ลางครับ โอ้ยังมี โอ้ยังเต็มอยู่ นี่ครับผม นี่ กองเชียร์ผมวิ่งแล้วเจิงเลย เจ๊กระดวนวิ่งไปไหนกันเอาสักครู่ครับผม วิ่งกันกระเจิงเลย เพื่อภาพอันสวยงาม ของเรา ขอหนึ่งโซฟี่ แลม สุดยอดครับ รังนี่ ใหญ่อีกแล้ว ปี65วันนี้วันที่เท่าไหร่12ไหม
14
14เลย14ครับผม เอา ตัดกันเลยครับผมเพื่อการไม่เสียเวลาของคนอื่น ดูปืนดูไฟให้หน่อยนะครับ ใครอยู่ข้างล่างหน่วยดับเพลิงอยู่ข้างล่างครับผม วันนี้มีหน่วยดับเพลิงมาด้วย หน่วยดับเพลิงไปเร็ว เอานี่ เอาครับคนเต็มๆเลย ดูหน้ามันครับผม ไหนแล้วหน้า น้ำอยู่ไหน เฮ้ย น้ำหายครับ ใจไม่เด็ดห้ามดูนะครับผม โอ้ก็ว่าหัวหน้ำใหญ่ๆหน่อย น้ำนิดเดียวครับผม มันจะลามคอนได้หรือเปล่า หัวม่วนเกสรอะไรนู่น หลังนี้อยู่ประมาณ น่าจะเป็น 2-3 เดือนแล้วนี่ รอยถอดไป 2-3 รอบแล้วครับผม หลังแก่เลย ไปดู ไป ทำนี่ยังน้อยอยู่แล้วยังมากินอีก โอ้ แหมแต่เต็มนี่ถุงใส่ไปหมดเลยวิน <laughs> เออ น่ะ รังใหญ่เท่าเปล่าครับ หัวหน้ำอยู่ประมาณ3 ขีด ลังเลย วันอูดสักหน่อย โดนไปหลายแม่แล้วครับผมวันนี้3แล้ว ออกไป โอ้ลังได้เลยดินี่ เดี๋ยวยกไปทางลังครับผม อ๋ออย่าลูกถือฝากไว้เขา ดับดับดับ โอ้โห ผมจะยกไปไงล่ะที่ ครับ มา หนีออกมาไกลเลยครับตรงนั้นมันดูครับผม นี่แหละครับผมรถคันนี้แหละที่ไปเจอผึ้งครับผม อ๋อ นี่นะครับคันนี้แหละ รถ ตีใบอ้อย
ไปไหนนะถ่ายรูปก่อน
นี่ครับผม ตีใบอ้อยตีไปเห็นผึ้ง ใครเคยเห็นครับผมเนี่ย
ได้หวานไหลครับ
หวานในนิดนึง
ทีหลัง
เฮ้ยหวานรั่วนี่ คือใส่น้ำมีน้ำ เนี่ยพอได้กินวะเนาะ อ้าว นี่ครับผม ผลงาน กด ตีไปห้อย พอได้กินครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากพันๆด้วยนะครับผม หาอยู่หากินครับผม